อยู่ในปาร์ตี้นั้นอยากกับไฟเธอสวยเซ็กซี่นั้นอยากกับไฟไอ้อยากเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะเอาเข้าไปเข้าไปชอบเล่นกับไฟเยอะ
ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ MR THAEN ເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບອ່າຂ້າພະເຈົ້າເນາະໃນງານອ່າທາດໂຜ່ນເນາະ ເປັນງານເຍົາວະຊົນເນາະ ຖືວ່າມື້ນີ້ຈັດໜັກອ່າຊຸຍຈະໜັກຈະເຕັມເນາະ ລະຫວ່າງສອງວົງ ວົງສາວແປ້ງແລ້ວກໍວົງສຽງສະຫວັນເນາະ ເປັນຫຍັງເນາະວັນນີ້ມີລິງເລ່ນເຂົ້າມາ ອ້າວມື້ນີ້ໃສ່ກັນເຕັມທີ່ແນ່ນອນເນາະ ມື້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ
ຮູ້ສຶກໜາວ
ເອີໂອ້ ລົມພັດເຢັນດີຂະໜາດເນາະ ຖືວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ແລງຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຕ້ອງເບິ່ງກັນ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມີງານນີ້ມີສອງມື້ເນາະ ວັນທີສິບເຈັດແລະກໍສິບແປດ
ເວົ້າດີได้แทน
ເປັນອະໄລ <laughs> ໂອ້ນີ້ເນາະ ສຳລັບວົງສາວແປ້ງເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ລະ ນີ້ ຖ້າເບິ່ງວ່າມື້ແລງຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໄຟແສງສີຈັດໜັກຈັດເຕັມ ແລ້ວກໍເຄື່ອງສຽງໃສ່ກັນເຕັມທີ່ແນ່ນອນນີ້ ນີ້ພໍ້ກັນເດີ້ເນາະ F C ສາວແປ້ງໃສ່ກັນເຕັມທີ່ ໂອເຄ ແລ້ວຊິພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທົ່ວໄປເນາະ ໄປ ເອີບັນຍາກາດໃນງານເນາະ ຈະມີນີ້ແຫຼະເຄື່ອງຂາຍ ຕອນນີ້ກໍມາຍ່າງຕະຫຼາດກ່ອນ ซ้ำเลยเซ็กซาวจับน้ำหอมปวดคอคอคอ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บคนละคนแล้วคนละคนแล้ว
ว้าย ตอนนี้เราก็อยู่กับมือไฟโบสาวแปลงเนาะแล้วก็มือมิกมือมิกแสบเนาะ เออนี่เครื่องกู้ไฟเขาเนาะ โอ้สัมผัสหน้าจอจักบาทจักบาท
นี่นี่ มือมือไฟมือไฟเบิ่งมือนั่นนี่มีแต่เป็นไฟเมื่อจะหน่อยนี่มานี่ว้า
เอ้ย
ตอนจะสูบได้นั่นแหละ
เออ
ตอนบุหรี่ได้เมื่อ
ลิ้นน้ำอยู่นี่
โอ้ นี่เนาะจัดจัดเต็มที่มาแรกเนาะดีละเออพูดพวกแง่เป็นแง่ <laughs> นะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเสียบสดกัน ตอนนี้กำลังพาขึ้นมาเทิงอ่าเบิ่งเทิงเวทีเนาะนะครับ ระบบ ເຄື່ອງສຽງເນາະ ນີ້ລະບົບໄຟເນາະ ອະລັງການເນາະ ທາງທີມງານສາວແປ້ງບໍ່ຮະ ມື້ແລງຈວດ ຈັດໜັກຈັດເຕັມພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຕອນນີ້ນັກຮ້ອງປົນກົບກຳລັງ <laughs> ນັ່ງຊົມວິວວະ ໂອ້ ມີຄວາມສຸກເນາະເຈົ້າເນາະ ເຕັມທີ່ແລ້ວມື້ແລງນະ ຈັດໄປ <laughs> ນີ້ລະ ດຽວມາສຳພາດທັງອ່າມືເບສເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຄວາມ ຮູ້ສຶກມື້ນີ້
ສະບາຍ ດີສະບາຍດີ ຮູ້ສຶກວ່າຍັງເມື່ອຍ ຍັງ
ຍັງເມື່ອຍ
ຍັງເມົາຄ້າງຢູ່
<laughs> ໂອ້ ມື້ຄືນນີ້ເນາະ ຈັດໜັກຈັດເຕັມ
เป็นไข้อยู่เลย
ເອີ
ย่างไปไข้เนี่ย
ເອີ ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍເຕັມທີ່ເນາະ
เต็มที่มื้อแลง
ອືມ ເຕັມທີ່
จวด อย่าลืมมาม่วนนำกัน เอฟ ซีสาวแป้ง
ໂອເຄ ວັນທີສິບແປດ ວັນທີສິບແປດເນາະ ມີຈິມมี่ເນາະ ສິດທິພົນເນາະ ມາຮ່ວມແຈມເນາະ ນີ້ລະ ຕອນນີ້ກຳລັງ check sound ຢູ່ ກຳລັງຕຽມເຄື່ອງເນາະ ວົງສາວແປ້ງ
เตือนนะครับเนี่ย เชิญทูนะอ่าฮะ ไม่ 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 หนุ่มพิบูลมังสาหารจะหน่อยจัดให้เด้อว่ามาเด้อ
ผมชื่อจริงนะชื่อคุณนะ มิสเตอร์แทน
Come on, baby. เอายกจอกยกจอกแล้วกันตัวเอง One two three come on. โยไปไปรุ่นโยไปด้วย Three two one two three let's go. One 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 เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา เสียงหลังเวทียังว่าอยู่นะ Sing you sing you sing you sing.
อยู่ในปาร์ตี้ด้วยกันกับไฟและเธอสวยเซ็กซี่และอยากกับไฟไอ้ไม่จะเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะเอาเข้าไปเข้าไปชอบเล่นกับไฟเยอะ Fire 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 ยาบา คนโสดสองมือสูงสูงคนโสด ช่วงนี้มอบให้คนโสดทุกครั้งก็แล้วกันเนี่ย ไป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  มีเอวซ้ายเอวมาไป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 
อ่าแล้วหลังจากที่
เอาเนาะหลังจากที่
เมื่อ ข้างไหนก็พูดทางนั้น ถือว่าวันนี้ผ่านพ้นไปเนาะงานอ่าถาดโพนเป็นงานเยาวชน เนาะ ถือว่ายังอีกประมาณเดือนสามก็สิได้พ้อกันอีก หลังจากที่พวกเฮาก็ใส่กันเต็มที่เมื่อคืนนี้โอ้มื้อนี้ลืมไปว่าเมื่อคืนนี้เออแล้วก็เมื่อคืนนี้กับมื้อนี้อ่า ใส่กันเต็มที่ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็ ถ่ายสุดผมบ่ถ่ายสุดเลยเว้ย บอกอีสังวะ
สติสติ
มื้อนี้ก็ถือว่ามีนักร้องรับเชิญจิมมี่เนาะจัดไปยองวางกันทีมงานพวกเฮาก็ปวงหลายเติบเนาะแต่ละคนก็
ฟิวฟิวบ่ทันเบิดอยู่ดิ
ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่มา
เว้าลีได้แท้
มวนมามันมาอุดหนุนนำกันถือว่าแบบโอ้ยบ่อยากสิว่านะมันโคตรม่วนเลยนะแบบ เว้ามาแล้วมันยังยังอยากไปเสพอีกนะไป
จะเป็นหยังล่ะแท้
ฮะ ถ้าพ้อกันคลิปต่อไปรู้สึกว่าแบบมันบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังไดสติเนี่ยเฮ้เบิ่งหน้าผู้ใดก็พอแล้ว
เว้าลีนะ
บ่จักสิว่าหยัง
โอเคบ๊ายบายพ้อกันคลิปต่อไป
เออนั่นไหน
ไป เออ